เอาน้องกอล์ฟ ว่าไงน้องชาย
ครับ
ครับว่าไงน้องชายว่าไงว่าไงว่าไงเป็นไงบ้าง
พี่ ช่วงนี้ เหนื่อยหน่อย พี่
ช่วงนี้เหนื่อยเหรอ ทำไมเหนื่อยเรื่องอะไรว่าไปสิ
มันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยทั้ง โลก โลก OC ทั้งโลก IC เลยพี่
สู้ๆดิน้องชายทำมาขนาดนี้แล้วถูกไหม
มัน โดน มัน มัน มันโดน มา
ทำไมอ่ะเป็นอะไร
โดนมา มันโดนมาทั้ง สอง ทั้งสองทางเลย
สวัสดีครับพี่
เชี่ยโหดกันวะ
ตีกันหรือเปล่า
โหดจ้า
ไม่เกิดอะไรขึ้นน้องว่าไปว่าไปสิขออีกทีขออีกที
ก็คือ ผม โดน โดนกดดัน โดนกดดันทั้ง
โดนกดดันเรื่องอะไรครับ
เรื่อง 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 ทั้ง ทั้ง IC ทั้ง OC เลยลูกพี่
แล้วหมายถึงว่าโดนกดดันเรื่องอะไรในเรื่องคืออะไรอะเรื่องมันคืออะไร
เรื่องมัน เรื่องมัน เรื่องมันเกิดจากการที่ผม เล่น เล่น story กับน้องก็คือว่า น้องน้องผมก็โดนด่าผมก็โดนด่าผมไม่เป็น
ใช่ story ที่ว่าเขาโดนจบโลใช่ไหม
ใช่ครับ อารมณ์ อารมณ์ ดูเหมือน เรื่องมันจะจบแล้ว ที่โดนจบแล้วไปว่า แต่ยังมีคนเป็นด่าน้องอยู่เลยอะ เพราะว่า ผม มองว่า อะไร ก็ช่าง ที่เกิดขึ้น กับผม มันเป็นเรื่องจริง ผมไม่ได้มองว่า
อืม
มันเป็นสตอรี่ ที่ผมกับน้องมา ทำขึ้นมา แล้วตอนนี้ ปัญหาคือ คนที่นู่น ก็ไม่มีใครกล้า จะคุยกับผม นอกจาก นอกจาก
ครับนอกจากใคร
นอกจากคนที่ สนิทกับผมแล้วก็ ไม่เชื่อว่าผม จะทำแบบนี้กับน้อง
อ๋อคือกลายว่าพอเหมือนลุงไปฆ่าคนนู้นปุ๊บ กลายว่าทีนี้ก็ไม่มีใครกล้าคุยกับน้องก๊อฟเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่เลย มันก็เลย ก็นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอก แล้ว
นี่มันเจอไหม
ทีนี้ ผมก็เลย ปรึกษา กับลุง
พี่โชคว่างมาพี่
ลุงศิลา
อะไรเนาะ
พาผมไปส่งพาหน่อย
อ่าครับ
นะ
ส่งพาพี่ส่งพา
ลุงศิลา
อ๋อ
ก็บอกก็ แนะนำว่า ให้ผมพัก
อืม
ให้ พักให้ มันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับมา
มีรถทำงานดำนะ
ซึ่ง
อืม
เมื่อวานเนี่ย
ไปตีไอ้มึงเก็บ
ผมก็ไป
เต้าเฉิน
ครับก๊อตว่าไง
รถเต้าเฉินคันนู้นนะ
อ๋อโอเคได้เลยก๊อตใช้เลยครับเชิญเลยน้องชายเอาเลยลุยเลย
ไหม
ไม่อย่างนี้คือลุงกับน้าศิลาอยากให้พักถูกต้องไหม
อ้าวแล้วครับเออ่ะ
อ่า
ไอ้สัตว์กูให้เก็บแค่500 มันมี530 เหรอ
ลุงศิลา อยากให้ พักครับ
สัตว์เออมึงออก
แต่
มาใส่เซิร์ฟไหนแล้วเดี๋ยวโอนให้กู
ลุง ลุงนะ ผม
จะเก็บทีละ 500ไง
ยังไม่ ได้เข้าไปบอกครับผม
ลุงแม็กอะไรนะ
ลุงนะ
มาเนี่ย
ผมยัง
ไปไหนไปไหนพี่
ผมยัง
เออใครเรียกช่างไหมคะ
ไม่มีโอกาสได้เข้าไปบอกครับ
อ๋อลุงแม็กยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปบอกโอเค
ผม ก็ พูดเรื่องนี้ให้ลุง ศิลาฟัง แล้วลุงศิลาก็เลย ให้คำแนะนำว่า ไม่ไหวก็ พัก ก่อน แล้ว ค่อยกลับมา อืม เมื่อวานนี้ผมก็ เคลียร์
อะไรเป็นอะไร
เอางี้ไหมน้องก๊อฟพี่เฉินคิดว่าตอนนี้คือเราอยู่ตรงนู้นเป็นหลักถูกไหม พี่เฉินคิดว่าเรื่องเนี้ยยังไง
พี่เฉินผมยืมรถแป๊บนึงนะครับ
ยังไงน้องก๊อฟอ่ะน่าต้องคุยกับลุงบอกลุงไว้หน่อยก็ดีแต่
แล้วบอกเลย
ถ้าถามว่าบอกลุงแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม
ครับ
ถ้าถามพี่เฉินพี่เฉินคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยน เพราะ มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ใช่
ในระดับหนึ่งเลย
ฝาก
แต่ซึ่งลุงเขาก็หวังดีกับน้องก๊อฟถูกต้องไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
มันอาจจะเป็นวิธีที่รุนแรงไปหน่อยแต่ว่า เรื่องมันก็เกิดไปแล้วฉะนั้นพี่ว่าในตอนนี้คือ น้องก๊อฟน่าจะ เรียกว่าไงดี ถ้าถามพี่นะพี่ว่าตอนนี้น้องก๊อฟคงทำได้แค่แบบว่า คือเราต้องปล่อยวางอะพี่เฉินต้องใช้คำนี้เลยนะว่าปล่อยวางเพราะว่ามันเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วทั้งหมดคือ ก๊อฟไม่สามารถไปแก้อะไรได้แล้วอะ
อันนี้ผมรู้แล้วผมเข้าใจดีที่
ครับ
เฮ้ยพี่ขอเวลางัด
เมื่อวานนี้ผมก็ ไปจบ ก็ จบ ไปตัดจบ ด้วยตัวเอง
ยืมหน่อยดิ48พี่ลองขอยืม48
ก็คือ ทุกวันนี้
ครับ
ผมกลายเป็นว่า ผม มาอยู่ที่นี่
ครับ
มากกว่าอยู่ที่นู่นเลย
เพราะว่าอยู่ที่แล้วสบายใจกว่าอยู่ตัวนู้นแล้วไม่สบายใจถูกต้องไหม
ใช่
อืม ฉะนั้นถ้าอยู่ที่นี่แล้วสบายใจอ่ะก็อยู่โอเคไหม เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าเฮ้ยคนทุกคนมองเราเป็นตัวประหลาดไม่เป็นไรก็มาอยู่กับพวกพี่นั่นแหละโอเคไหม
ครับ ครับผม
ครับโอเคนั่นแหละตามนั้น แล้วก็ เราไม่ต้องไปคิดนะเรื่องไม่ต้องคิดมากเรื่องที่คนที่เขามาคิดว่า เรา เป็นตัวปัญหาหรือว่าเราจะมาว่าเราหรืออะไรเราก็ตาม เราก็ฟังพี่นะว่ามันมีคนที่รักแล้วก็มีคนที่เกลียด
เฮ้ยไอโบเลขอะไรนะเอาให้
ฉะนั้นพี่อยากให้น้องกอล์ฟเข้าใจไว้ว่า
197เพื่อน
โลกมันเป็นแบบนี้ครับโลกมันถูกสร้างออกมาแบบนี้มันมีคนรักมันต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา แต่เรามักจะสนใจสิ่ง คนที่เกลียดเราเสมอเพื่อเราพยายามจะทำให้ตัวเรา
บน
perfect ที่สุดสำหรับเขา แต่ซึ่งแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะมันไม่สามารถทำได้หรอกน้องก๊อฟ สุดท้ายแล้วอ่ะการที่น้องก๊อฟเป็นตัวเองเนี่ย สุดท้ายอ่ะคนที่เขารู้ว่าน้องก๊อฟเป็นยังไงอ่ะเขาก็จะรู้เองว่าน้องก๊อฟดีหรือไม่ดี
หรอเฮ้ยพี่หลงขึ้นมาพี่หลงพี่ชาย
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ครับฉะนั้นอย่าไปนั่งอย่าให้คำพูดคนเหล่านั้นมาทำลายสิ่งที่น้องก๊อฟสร้างมาตลอด
เป็นตัวจริง
หรือทำมาตลอด เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำอ่ะมันมาพังสิ่งที่น้องก๊อฟวาดฝันไว้เข้าใจไหม
ครับผม
โอเคตามนั้นฉะนั้นถ้าอยู่นี่ก็อยู่นี่พวกพี่ก็อยู่นี่แหละไม่มีปัญหาหรอกมาคุยกับพี่ได้หมดเลยโอเคไหม
เออพี่ ผมจะบอกพี่ว่า
อะไรนะ
พี่หลงไปไหนอะพี่ชายจะได้ดิ
ผมจะบอกพี่ว่า คนที่ว่า
เราบอกพี่ว่า อะไรนะ
คนที่ว่าผมกับน้อง คนที่ว่าผมกับน้อง ไม่ใช่ คนอื่นคนไกลเลย
อืม หมายถึงก๊อฟกับน้องคนนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันแล้วไงต่อ ใช่ไหมถูกไหม
ไม่ คนที่มาว่า
อ๋อคนที่มาว่าดันไม่ใช่คนอื่นคนไกลด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าคนที่เขามาว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลหมายความว่าแปลว่าเขาก็ไม่รู้จักน้องก๊อฟดีจริงไงถูกไหม น้องก๊อฟฟังพี่นะขนาดพี่อ่ะ เป็นอย่างเงี้ยพี่ยังโดนด่าเลยฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาจะชอบเราคนที่เขาจะเกลียดเราอ่ะเขาจะมองเราแบบไหนเขาอาจจะเห็นน้องก๊อฟในมุมที่ เป็นฝั่งที่เขามองแล้วเฮ้ยดูไม่ดีจังเขาเลยไม่ชอบหรือเปล่าถูกไหม ฉะนั้น ก็ไม่ต้องไปใส่ใจคิดซะว่าปัญหาเหล่านี้ผ่านมาเพื่อให้เราคัดกรองคนว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยคนที่เขาหวังดีกับเรามันก็ยังมีถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถ้าเรามองจากด้านร้ายๆเราก็จะเห็นแต่ด้านร้ายๆถ้าเรามองจากด้านดีเราก็จะเห็นแต่ด้านดีๆโอเคไหม
ครับ
อืม
แล้ว คือ มันกลายเป็น มัน อยู่ที่นู่น มันกลาย
ยังไงนะ
อยู่ที่นู่นมันกลายเป็นคนที่ มันจะกลายเป็นว่า ผม เป็นคนเห็นแก่เงิน
อ่า
เห็นแก่
อ๋อ
ตัว
อยู่ที่นู่นกลายเป็นว่าก๊อฟกลายเป็นคนเห็นแก่เงินเฮ้ยกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
ใช่ ซึ่ง
ครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นคน ถ้าเป็น คนใน สมองผมอะ ผมจะไม่สนใจเลยแต่เนี่ย คือ คนที่ เขา อยู่ด้วยกัน มา แต่มันก็ไม่ได้อยู่ มันก็ไม่ได้อยู่นาน สักเท่าไหร่อะแต่มันก็อยู่กันมา มันก็เหมือนแบบ เป็นพี่
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เป็นพี่เป็นน้องกันอะ
มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อืม
อ้ายยาวเลย
สอง
เอาเป็นว่าอย่างนี้ไหม คือ ในเมื่อคนตรงนั้นน่ะเขาจะมองยังไงอ่ะน้องก๊อฟก็อย่าไปใส่ใจโอเคไหมไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรพี่เข้าใจแหละว่าเราอึดอัดอ่ะมันอึดอัดอ่ะแน่นอนพี่เข้าใจว่ามันต้องอึดอัดอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องมันเกิดมาขนาดนี้ถูกไหม
ครับ
แล้วอ่ะพี่ถามหน่อยอ่ะน้องก๊อฟคิดว่าน้องก๊อฟเป็นคนเห็นแก่ตัวไหม พี่ถามหน่อย
มันก็อาจจะมีบ้างที่
อืม อาจจะมีบ้าง
มีบ้าง
แล้วน้องก๊อฟคิดว่าน้องก๊อฟเอาเปรียบเขามากไหม
ก็ มันอาจจะมีบ้าง ที่ผมอาจจะผม
ก็อาจจะมีบ้าง
แต่ ผมก็พยายามเต็มที่แล้ว
แต่ก็พยายามเต็มที่แล้วอืม
พย
แล้วตอนนี้ยังรับค่ากอดได้ปะ ใครรู้มั้ง โทนี่
ไม่รู้พี่ไม่รับแล้วไม่รับแล้วมั้ง
มีคนมาจ่ายอะ
พี่ว่าตอนนี้คือเราเปลี่ยนวิธีคิดเขาไม่ได้นะถ้า
เออเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้
ถามพี่อะคือเราเปลี่ยนเขาเปลี่ยนคือเขามองเราไปแบบนั้นไปแล้วอะคือเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วล่ะ
เป็นพรุ่งนี้แทนนะครับ พอดีวันนี้ ไม่รับแล้ว ปิดไปแล้ว
อ๋อครับได้ครับผมนะครับ
ถ้าถามพี่นะ
ครับ
สุดท้ายแล้ว พี่ว่าตอนนี้คือ เราจะต้องอยู่กับตรงนี้ยังไงมากกว่าในที่พี่คิดนะ
อืม
นี่ไงแรงเขียวไอ้ เดี๋ยวกูโทรถามก้อยก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
น้องน้อง
คนอย่างมึงเนี่ยนะงัดร้านไอ้เหี้ยถูก
น้องผมอะ
ไอ้ก๊อต
ครับ
ก็
เย่
ไอ้เรื่องมันงัดร้านเหรอ
อ้าวแล้วแต่คนมองแล้วกัน
เพิ่ง เริ่ม
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เรื่องมันงัดร้านเหรอกูอยากรู้
เริ่มคิด เริ่มคิดจะ ทำตามผมละ
ไม่ไอ้เรื่องอ่ะไอ้เรื่องมันงัดร้านเหรอ
เริ่มคิดจะมา โกตามผมละเออ
ทั้งนะครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้สัตว์ แล้วพูดเหมือน
หนวดไป
มันบอกว่ามันถามพี่ว่ามันมีพี่ว่ามีกล่องซ่อมขายไหมมันจะทำงานดำเต็มระบบราชางานดำขั้นต่อไป
ไหนกลับมานี่หน่อยอุ๊ยเอ้าเชี่ยโทษที นี่มานี่พี่อุ้มก่อนมานี่มานี่นี่มา พี่ฟังไม่รู้เรื่องมานี่มานี่เดี๋ยวมันตีกัน มานี่อ่ะคุยหน่อย
แล้วมันเสียไปอ่ะไอ้บ้านอ่ะ มันบอกว่าได้
พี่เธอ
ครับว่าไปอ่ะพูดสิ พูดไป
อ่า ตอนเนี้ยน้องผมก็เริ่มที่จะ มา มา เขาเรียกว่า
ครับ
มา มา มาโกโปงเมืองผมละ
มาอะไรนะ
แล้ว มา โกโป
คำนี้คืออะไรวะคุณลุงผมฟังไม่รู้เรื่องจริงป่ะคำเนี้ย
โกโปพี่ ก็เลย
ตอนนี้ช่วยพี่ฟังหน่อย อ๋อมาโกโปมาโกโปใช่ไหม
ใช่ ผมก็เลย
อ๋อ
ก็ ผมก็ ดีดีใจกับน้องมันนะ มัน ที่มันไม่ ที่มันไม่ได้คิดอะไรเรื่องละ
อ๋อหมายถึงน้องมันมาโกโปแต่ไม่ได้คิดเรื่องนี้ถูกไหมใช่ไหมที่จะ
เออ ถ้า
บอก
เรา
ใช่น้องก๊อฟก็บอกว่าดีใจกับน้องมันนะที่น้องไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้
อืม
น้องมันก็เลือก ก็มีเป้าหมาย ของมัน ผมก็มีเป้าหมาย ของผมเหมือนกัน
อืม
ก็จะพยายามที่จะ เล่นเล่น เล่นกัน เล่นกันให้สนุก ดีแต่ พอมาเจอแบบนี้ปุ๊บ มัน มันไม่สนุกแล้วอ่ะ มันเป็นความเครียดแล้ว
คือพอเหมือนเจออย่างนี้มันก็ไม่สนุกแล้วมันก็เลยเครียดแล้วถูกไหม
ใช่
เอาล่ะก็สักพักหนึ่งก็พักหน่อยก็เรียกว่าพักสมองหน่อย ตั้งสติก่อนแล้วก็ค่อยลุยต่อโอเคไหม
ใช่ อย่าทิ้งเป้าหมายเลย เป้าหมายก็เหมือนความฝันแหละนะครับ อย่าให้ใครมาหยุดความฝันเราเลยน้อง
อันนี้ อันนี้ผมรู้ครับพี่สาว
น้องก็เตรียมไปที่ทวิตนะครับน้องก๊อฟสตรีมไปที่ทวิตทวิตทวิตครับทวิตทวิต
นะน้องชายเก่งอยู่แล้ว อันนี้ที่ฟังมาก็ ถ้าน้องกอฟรู้สึกอึดอัดอะหรือตรงไหนที่มันรู้สึกอึดอัดอะก็มาพวกพี่ได้ตรงนี้แหละ
อ่อนไง นอนไป
พวกพี่ก็อยู่ตรงนี้แหละ
นอนไป
อยู่ที่นี่
ครับ
ไม่ต้องรอรอ
อ่ะ อ่ะ
โอเคไหมถึงว่าตอนไหนที่น้องกอฟรู้สึกไม่มีใครอึดอัดอย่าลืมว่าน้องกอฟเป็นน้องชายของพวกพี่นะโอเคปะ
อ่ะ เออพี่ พี่สาว
ครับว่าไง
อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ผมกะว่า ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไอ้เนี่ย เปลี่ยน หูฟังเป็น G733 พี่
อ๋อ อยู่บ้านจะเปลี่ยนหูฟังเป็น G733 เหรอ
ใช่ครับเพราะว่า หูฟังที่ผมใช้
อ่า
มันน้อยแล้วนะเออ
อ้าวแล้วไม่เปลี่ยนล่ะเปลี่ยนยัง กำลังจะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนเหรอ
ยัง ใช่ใช่ใช่
จัดไป
กำลัง
จัดไป
กำลังจะ ใช้เป็น โลจิเทคให้หมดเลย
โอ้ยของดีน้อง
ได้ถูกของดี
ใช่
ของดีจัดเลยอะ
ของ ของดี
ถูกถูก
เออของดีถูกต้อง
ดีจริงๆเพราะว่า ที่
ใช่ของดีมาก
พูดมาพูดมาแล้วประชดปะเนี่ย
เพราะว่า คีย์บอร์ดก็ กดนุ่มดี
เอออันนี้ถูกต้องนะอันนี้ถูกต้องนะอันนี้พูดถูกต้องเลยอันนี้พูดถูกต้องเลยที่บอกก็ดีอันนี้ถูกต้องเลย
ถูก แล้วเมาส์กดหนึ่งทีได้กี่ทีน้อง
ฮะ
แล้วเมาส์กดหนึ่งทีได้กี่ที
เล่นหนึ่งทีพี่
เฮ้ยขายเป็น
เออ เออดีมากเก่งมากเก่งมากถ้ามีสองทีเบิ้ลเลยนะที่ชิบหายเลยนะ
นึกว่าได้สองที
ยังไงก็สู้ๆนะน้องชายโอเคไหม
ที่ ไอ้เนี่ย
ครับ
ผมบอกกับทุกคนแล้วว่า
ว่า
ถ้าผม
เออโอเคโอเค
ดีขึ้นปุ๊บเดี๋ยวผมกลับมาเลย เพราะว่า
อืม
ตอนนี้เหมือนกับผม มัน หมดแรงไปแล้วแล้ว ผมต้องการ พักเพื่อ
ไอพร
ฟื้น
ไม่ใช่พี่
ใครวะไอซูเหรอ
ฟื้นร่าง
ไอเทสมึงโทรบ่อยเรือนี้ว่าพี่จอด R8 ให้มันนะไปกันให้มันไปงานร้านนะ
ฟื้นร่างกายตัวเอง
ถ้ามันเหนื่อยอะก็แค่พักผ่อนก่อน แล้วก็กลับมาทำ
อืมถูกต้อง
เพราะว่าผมรู้ว่า ถ้าเกิดได้ ทำ
พักระยะหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผมเรียน
อืม ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพักสักระยะหนึ่งครับให้พักผ่อนให้สมองมันได้พักผ่อนบ้างเล่นแล้วมันเครียดมันคิดเยอะเกินไปมันต้องพักบ้าง
เพราะว่า
มันจะเครียดเกิน
เวลาผม เล่นกับน้องผม เล่นแบบสดเลยไง
โอเคตามนั้นแต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยไปนอนได้แล้วไปตีสองแล้ว
ใช่ พักผ่อนแล้วก็พยายามเล่นเกมให้สนุกนะน้องชาย
ไปเลย ว่องไวเลย
โอเคครับ
ไปที่แน่แน่พักผ่อนเลยไปตอนเนี้ยตีสองแล้วไปกินยาพักผ่อนได้แล้วเข้าใจไหม
ผมกินแล้วครับ
โอเคไปก็ไปพักผ่อนได้แล้วครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้
เอาพี่ค่ะ
หรือว่า หรือว่าเจอกันอีกทีคือหลังจากที่น้องก๊อฟพักผ่อนเสร็จแล้วแล้วกลับมาเจอกันแบบฟิตๆเลยโอเคไหม
ครับผม
ได้พักผ่อนเยอะๆน้อง
เดี๋ยว
ดูแลอย่างดี
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ มาแทน ตาผม
คืออะไรนะเขาดูคืออะไรนะคืออะไรนะ
เดี๋ยวผมจะมา ทาง
เหี้ยเริ่มกูก็เริ่มปิ้นแล้วเหมือนกัน
ฟ้าผมอะ
เมาก็เมาฟังแล้วก็ยิ่งยากขึ้นอีกกูเมากว่าเดิมอีกแล้วเนี่ยปิ้นที่หมายแดกเบียร์ไปเรื่อยเนี่ย
กับฟ้าชาลีอะ
แล้วเปิดเบียร์กดดิ เบียร์หมดแล้วอะ
พี่เจ
ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุยกันเพราะว่าตอนนี้พี่เฉินก็เมาแล้วพูดตรงๆเลย
เอา
<laughs> พี่เฉินดื่มนิดหน่อยแอลกอฮอล์
อ๋อ
ไปพักผ่อนแล้วไปเราพักผ่อนแล้วไปเดี๋ยวมาคุยกันโอเคไหม
โอเคครับพี่ชาย
ครับสวัสดีน้องชาย
ครับ
ที่นู่นอากาศหนาวไหมที่นู่นอากาศหนาวไหม
เรื่องที่จะร้อนแล้ว
ไปโอเคก็ไอเสื้อกันหนาวที่ หลงให้ไปแล้วใส่ด้วยนะโอเคไหม
ใส่ชุด ใส่ชุดว่างที่
เยี่ยมเลยน้องชายเดี๋ยวเจอกันครับงั้นไปนอนแล้วไปหลบพี่ไปอดอปก่อนเจอกันโอเคไหม
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ ได้คุยกันน้องชายบ๊ายบายครับ
ครับ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.